ทำมามันมีผลแรงกว่าเดิมเยอะไหมพี่แรงมา
ก็แรงนะออกตัวดี
ออกตัวดี แรกๆมันจะอืดๆเนาะอีซู
ใช่ใช่
<laughs> อืดมากเลย
เพราะว่า Hino มันก็อืดไง Hino มันก็อืด
Hino ก็อืดเหมือนกันครับ
เพราะว่า เราเป็น 10 ล้อ ไม่ทำอะไรเร็ว 10 ล้อเลยทำเป็น6
อืม
ล้อทำเร็ว
สวัสดีครับมาเจอกันอีกคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาชม Isuzu frr210 นะครับแปลงเป็น10ล้อแท่นเตี้ยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ FRR 210 แปลงเป็น10ล้อแท่นเตี้ยเดี๋ยวมาชม ด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าก็ ชุดแต่งเขาก็เป็นนี่ครับเรียบๆมีกระจังหน้าชุบแล้วก็กันชนยื่นนะครับ คันนี้เขาต่อมาจากไหน อู่ไหนไม่รู้ อ๋ออู่นคร อ๋ออู่ที่ถังน้ำมันเลยใช่ไหมครับ นี่ครับอู่ อ๋ออู่ชวาทองนครปฐมนะครับ อันนี้ถังน้ำมันเปลี่ยนมาแล้วนะเปลี่ยน เป็นถังน้ำมัน200 ลิตร นี่ครับมาดู คันนี้จะ ไม่ล้นเท่าไหร่นะครับคันนี้ก็ไปเปลี่ยนแปลงร่างมา10ล้อมา ดูโบกี้หน่อย ยางคันนี้นะครับเป็นใช้ ไฟสโตนนะครับยางข้างหน้าเป็นยางของ GT นี่ครับแต่ละอู่ก็จะต่อไม่เหมือนกันนะ นี่ครับดูภายใน นี่ด่วนผัก ก็จะเป็นพวกกระดงกระดาษนะครับติดอยู่ตามขอบ ชุดแต่งก็คล้ายๆกันนะครับ ยางฝั่งนี้ก็เป็นยางของ GT นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ล้อหน้านะครับเขาก็จะใช้เป็นยาง TT แล้วก็กระทะนี่ ขอบ 19.5 นะครับ ขนาดไซส์ยางก็ 245/70R ขอบ 19.5 นะครับชุดแต่งคันนี้ก็ระบบเบรก เป็นตัวยิงลมเร็ว แล้วก็เสริมหม้อลมเบรก นะครับดูการวางคานวางตรง ของแต่ละอู่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ เดินท่อออกมาข้างๆชุดแต่งก็ เสลดพับเข้ารูป ก็ ครับดูการวาง กระบะคันนี้กว้างมากเลยนะ กว้างกว่าคันของป๋าเต้ยนะครับเพราะว่าล้อเนี่ย มันจะพอดี แต่คันของป๋าเต้ยนี่จะล้นออกมาหน่อยนะครับ รวมๆก็ประมาณนี้ ทีมงานเดียวกันนะครับของป๋าเต้ย พี่เจครับ ของพี่นี่ก็เป็นเครื่องเดิมๆเลย
เดิม
เดิมแล้วก็ remap ไหม
กล้อง
กล่อง กล่องทำมาเท่าไหร่พี่
โฟสปีด
โอสปีดอันเดียวกันเลยกับป๋าเต้ย
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย <laughs> ราคาเดียวกันไหม
ครับ
ทำมามันมีผลแรงกว่าเดิมเยอะไหมพี่แรงมา
ก็แรงนะออกตัวดี
ออกตัวดี แรกๆมันจะอืดๆเนาะอีซู
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อืดมากเลย
เออ เพราะว่ามัน Hino มันก็อืดไง Hino ก็อืด
Hino ก็อืดเหมือนกันครับ
เพราะว่ามัน ตอนเป็นหกล้อมันผมไม่ทำอะไรเลยรถอะ10 ล้อเลยขับเหนื่อยเป็นหกล้อขับเหนื่อยเลย
อืม อืม
มันอืดไงหกล้อนะ ที่พอเราเป็น10 ล้อต้องเราก็ต้องขยับให้มันออกตัวไว
อ๋อครับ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 
อืม
เพราะว่าน้ำหนักมันมากขึ้นนะเนาะ
อืม
ก็ต้องช่วยมันนะ ไม่งั้นก็ขับเหนื่อยเลยนะ
ใช่
<laughs> พี่เจมาจากไหนพี่หาดใหญ่
สงขลา
ไปสงขลา
อ่า
พี่อยู่วิ่งอยู่ ราชบุรีสงขลา
อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อกลับไปกลับมา
ครับ
ไม่ได้ไปทั่วประเทศไหมพี่หรือไปอยู่เหมือนกัน
ก็
ถ้ามีงานก็ไป
มีก็ไปครับ
อ๋อ
มีก็ไป
อ๋อพี่เจบ้านอยู่ชุมพรครับ
ได้
อ๋อ รถด่วนชุมพรนี่ รถใช้งาน
ใช้งาน
<laughs> กี่ปีแล้วพี่นี่
รถทำเงิน2 ปี
2 ปี สองปีพอดีเลยไหม
2 ปีพอดีเลย นี่เป็นเรื่อง
อ๋ออันนั้นรถพี่อะไรนะ เคยเจอ2 ปีพอดีก็พอๆกับรถผมนะ
พอ
เออก็
ไล่ๆกันแหละเคยเห็นอยู่
ใช่ไหมครับ
<coughs> ต่อไล่ๆกันแหละ
<laughs> เลยเราไล่ๆกัน แต่ของพี่เป็นหกล้อมากี่ปี ปีหนึ่ง
ปีเดียวแล้วก็มาทำเนี่ยปีที่สอง
อ๋อ
เหมือนกัน วิ่งในปีเดียวแล้วก็ทำในนี้
ทำมาจากอู่แล้วกันเลยไหมอู่ช่างไม้
ไม่ใช่ผมอูสมาทองอ่ะอูต่อรถเนี่ย
อ๋ออู่ต่อรถเนี่ยเขายัดให้
เดี๋ยว
นี่ครับเดี๋ยวเลื่อน ตัวนี้เนี่ยถ้าแบบ เมื่อก่อนน่ะ มันมีผลต่างกันยังไงพี่ตัวยิงลมเร็วอ่ะ
อยู่นะมันเบรกอยู่อ่ะไม่ได้เบรกไม่อยู่อ่ะ
มัน อ๋อที่แรกมันไอ้นี่เหรอ
เออ
มันช่วยได้เยอะเลยใช่ไหม
เยอะ
อืม ตัวยิงลมเร็วพี่ก็ไปเสริมไอ้นั่นด้วย เสริมปีหม้อหนึ่ง
เบรกด้วย แยกล้อล้อหลัง ไอ้ตัวนี้ล้อหลัง
อ๋อ ไอตัวเงานะ อ๋อแยกล้อ
แม็กกี้
อืม สุดยอดสุดยอดของพี่ทำหมดมาเท่าไหร่แปลงร่าง
แผงล่าง200,000 240,000
240,000ของปาเต้ย250,000 <laughs> อะไรกัน ก็คือให้อู่เขาไปหาอะไรมาเลย
ได้
อ๋อถ้าไปหาเองก็พอกันนะอย่างปาเต้ยว่าเนาะ
พอกันพอ
<laughs> ไหนจะค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันพอกัน
ครับ
พอกัน
กว่าจะหาได้อีกเนาะ <laughs> เอาน้ำอะไร อ๋อเขาล้าง นี่ครับดูทรงไกลๆ
ได้น้ำแล้วน้ำพื้นเหรอ
สวยเนาะของพี่ยาวกี่เมตร
6.5
อ๋อกระบะ6 เป็น 5ทำเป็น10 ล้อมันเหมือนดูมันยาวกว่าเดิมนะ
ใช่มันดูยาว
ดูหลอกตาเหมือนรถยาวกว่าเดิมเลย
รถยาว
ใช่ ทั้งที่รถเท่าเดิมแหละแต่ว่าทำไอ้นี่มันดูแล้วมันเหมือนยาวกว่าเดิม
ดูยาวดูยาวดูยาวดูใหญ่ไง
ครับ ที่แรกผมนึกว่าไปยืดท้ายด้วย
ไม่
ขยายกระบะด้วย
65ทีแรก ฝาเดิมไม่อะไรเลย
มองเหมือนยาวมากเลย รถผมมาจอดข้างก็เหมือนรถผมเล็กสั้นกว่า <laughs> ขนาดเท่ากันนะ
ขนาดเท่ากัน
เดี๋ยวผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ FRR คันนี้ ทีนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ